วันนี้รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ส่งจดหมายไปยังหน่วยงานของรัฐบาลกลางทุกแห่ง เพื่อสั่งให้ยกเลิกสัญญาทั้งหมดที่ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งมีมูลค่ารวม 100 ล้านดอลลาร์ และห้ามพิจารณามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเป็นคู่สัญญาในอนาคตอีก การตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นการยุติความสัมพันธ์สุดท้ายระหว่างรัฐบาลทรัมป์กับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด หลังจากที่ทรัมป์เคยสั่งระงับเงินทุนวิจัยมูลค่า 3,200 ล้านดอลลาร์ไปก่อนหน้านี้ จดหมายดังกล่าวยังกำชับให้หน่วยงานรัฐหาคู่สัญญาใหม่ทดแทนอย่างเร่งด่วน โดยโดนัลด์ทรัมป์ระบุว่าการกระทำนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเพื่อควบคุมอิทธิพลของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งถูกมองว่าเป็นตัวแทนของชนชั้นนำและมีอิทธิพลทางวัฒนธรรมสูงในสหรัฐ แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นเมื่อวันจันทร์ ทรัมป์ยังได้โพสต์ข้อความใน Truth Social ประกาศแผนใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน นั่นคือกำลังพิจารณาจะโอนทุนวิจัยกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดไปให้กับโรงเรียนอาชีวะ ทั้งที่เดิมเงินทุนวิจัยเหล่านี้เป็นทุนวิจัยชีวการแพทย์ระดับโลกที่นักวิทยาศาสตร์ต้องแข่งขันกันอย่างหนักเพื่อให้ได้มา แต่รัฐบาลทรัมป์กำลังจะนำเงินก้อนนี้ไปให้กับโรงเรียนช่างที่ปกติไม่มีประสบการณ์ทำงานวิจัยประเภทนี้แต่อย่างใด อีกทั้งทรัมป์และทำเนียบขาวยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าจะใช้กฎหมายข้อใดในการโอนย้ายเงินก้อนนี้ และโรงเรียนอาชีวะจะใช้เงินวิจัยระดับนี้ไปทำอะไร ก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์ให้เหตุผลหลายข้อกล่าวหามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอย่างหนักหน่วง เช่นเป็นสถาบันการศึกษาที่มีอคติทางการเมือง ทรัมป์กล่าวหาว่าม.ฮาร์วาร์ดจ้างแต่ผู้สนับสนุนเดโมแครตและรับแต่ฝ่ายซ้ายหัวรุนแรงที่มีสมองนกเข้ามาเป็นอาจารย์ และยังกล่าวหาว่าเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ โดยใช้เชื้อชาติเป็นเกณฑ์รับนักศึกษา ทั้งที่ตามสถิติแล้วจำนวนนักเรียนผิวสีที่เข้ามาใหม่ลดลงจาก 18% เหลือ 14% ในปี 2024 นอกจากนี้รัฐบาลทรัมป์ยังได้กล่าวหามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดว่าต่อต้านชาวยิว โดยอ้างวารสารกฎหมายฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นสิ่งพิมพ์ของนักศึกษาที่ดำเนินการอิสระให้ทุนนักศึกษาที่ร่วมประท้วงต่อต้านสงครามกาซาเป็นต้น ฝ่ายมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็ยังไม่ยอมแพ้ ได้มีการยื่นฟ้องกลับรัฐบาล2คดีใหญ่ คือฟ้องเพื่อเรียกร้องเงินทุนสนับสนุน 3,000 ล้านคืน โดยอ้างว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ และร้องให้ศาลสั่งคืนสิทธิ์ในการรับนักศึกษาต่างชาติ 6,800 คน หรือ 27% ของนักศึกษาทั้งหมด และเป็นแหล่งรายได้สำคัญของมหาวิทยาลัยจากค่าเล่าเรียน ซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่แล้วผู้พิพากษาอาลิสัน ดีเบโลสตัดสินให้ฮาร์วาร์ดกลับมารับนักศึกษาต่างชาติได้ชั่วคราว และจะมีการพิจารณาในวันพฤหัสบดีนี้ว่าจะขยายคำสั่งต่อไปหรือไม่ ว่ากันว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของแผนของทรัมป์ที่มุ่งโจมตีมหาวิทยาลัยชั้นนำ เพราะในอนาคตฮาร์วาร์ดมีโอกาสถูกเรียกเก็บเงินภาษี เงินทุนสะสมของมหาวิทยาลัยที่อาจจะทำให้มหาวิทยาลัยต้องจ่ายภาษีเพิ่ม 850 ล้านดอลลาร์ต่อปี หรือนำไปสู่การยกเลิกสถานะปลอดภาษีของมหาวิทยาลัยในที่สุด ขณะที่หลายฝ่ายกังวลว่าการกระทำนี้อาจจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อแวดวงการศึกษาและงานวิจัยระดับโลก เช่นงานวิจัยเรื่องการรักษาโรคร้าย การพัฒนาเทคโนโลยี รวมถึงชื่อเสียงของสหรัฐในฐานะศูนย์กลางการศึกษาของโลก อาจหยุดชะงัก หรือย้ายไปยังประเทศอื่นแทนในที่สุด